ถ้าบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังด้วยโทษประหารชีวิต น่าจะต้องประหารชีวิตกันเยอะเลยทำไมอาจารย์มองแบบนั้นคะ
คือต้องเรียนว่าข้อเสนอของท่านพลเอกรังสีก็ดีนะครับในเรื่องของการจัดการกับเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเพราะหลักการคือต้องเด็ดขาด
อืม
ต้องโปร่งใส ต้องเสมอภาคต้องเป็นธรรมแต่ประเด็นของสังคมไทยคืองี้ครับเราเด็ดขาดจริงแต่ผมกลัวว่าข้าราชการระดับล่างที่ทำงานเนี่ยกลัวเดี๋ยวจะโดนประหารกันหมดอะ
ค่ะ
เพราะว่ามีคนที่สูงกว่า และคำถามคือคนที่สูงกว่าเนี่ยที่สั่งมาเนี่ย
รอด
แล้วโดนไหมแล้วไปถึงไหม
ค่ะ
ยกตัวอย่างง่ายเป็นรูปธรรมนะครับเคยเป็นพนักงานสอบสวนมาก่อน ถ้าเวลามีคดีที่เกี่ยวกับการดำเนินคดีเช่นสสสวนักการเมืองอะไรก็ตามเนี่ย
อืม
โทรศัพท์พนักงานสอบสวนผู้กำกับเนี่ยเอาแบบโปร่งใสกันเลยไหม
อ่า
หลวงแจกให้เลย นั่นหมายความว่าเวลาคุณใช้ในการทำงานคุณต้องใช้เครื่องนี้นะ
อ่า
ก็จะเช็คได้ไงใครโทรหา
ค่ะ
เพราะผมเชื่อเดี๋ยวก็ต้องมีคนโทรหาผู้กำกับโทรหาพนักงานสอบสวนร้อยเวรว่าเฮ้ยน้องอันนี้ของเพื่อนพี่เองเฮ้ยน้องอันนี้ของสวท่านนี้เฮ้ยน้อง
อืม
อันนี้คือสังคมไทยครับ